สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พ้อกับผมคือเก่าครับ แบ็คเมย์ Channel ครับ เดี๋ยวสิพาไปถามเบิ่งครับ เบิ่งยายลาวมากรีดครับ บ่เห็นมากรีด 3-4 มื้อ ไปถามเบิ่ง ไปไสมาครับ ไปไสมา บ่เห็นมากรีดยาง 3-4 มื้อ
พักงานนะเว้ย
พักงานไปไส
บ่สบายจ้า
โอ้ ยายเพิ่นป่วยครับ บ่สบาย 3-4 มื้อ เลยบ่ได้มากรีด 3-4 มื้อ มามื้อนี้มื้อแลง เป็นจั่งใดบ่ได้กรีด 3-4 มื้อ
เมื่อย
เมื่อยบ่ ขี้คร้านตื่นแล้วเนาะ
บ่ขี้คร้านปานใด
บ่ได้มากรีด 3-4 มื้อครับ เพิ่นป่วยครับ
คือจั่งเปลือกนิ่มกว่าเก่า
เปลือกนิ่มเนี่ยเริ่มบ่ออกแล้ว
มีดเข้าบ่
มีดคมอยู่ เริ่มบ่ค่อยออกแล้วล่ะครับ แต่ว่าราคาก็ขึ้นเรื่อยๆ อยู่
ใบหล่นจนหมดอะ
ตัวนี้เนี่ยจั่งซี้ก็ยังออกดีอยู่นี่ พักงาน 3-4 มื้อมากรีดมื้อแรกก็เมื่อยแน่แล้ว
อายุอากาศยังหนาวอยู่ อากาศเย็นยามมื้อเช้า เฮ็ดแต่ตี 2 ตี 3
ไปครับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้แล้วครับ ฝากติดตามนำด้วยนะครับ แบ็คเมย์ Channel ครับ สวัสดีครับ